ร้อยอาชีพ plus by GSB สร้างอาชีพสานฝันปั้นธุรกิจให้ยั่งยืน
วันนี้ผมจะพามาดูผลิตภัณฑ์น้ำอินทผลัมสกัดจากสวนหมวดอู๊ดไชยปราการกับคอนเซปต์ The Holy Food เพิ่มคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้รับรางวัลผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมดีเด่น ในโครงการ Step in Innovator Network สร้างผู้ประกอบการด้วยฐานนวัตกรรมปี สอง จากธนาคารออมสินครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเมย์เจ้าของผลิตภัณฑ์อินทผลัมจากแบรนด์สวนหมวดอู๊ดไชยปราการ สวัสดีครับคุณเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณเมย์แนะนำผลิตภัณฑ์และที่มาของผลิตภัณฑ์หน่อยได้ไหมครับ
เริ่มต้นมาจากอินทผลัมเนี่ยบูมจากที่อินทผลัมแห้งก็กลายมาเป็นถ่านอินทผลัมสดก็เลยเน้นไปเป็นแปรรูป
ครับ อ่า
เพื่อเพิ่มมูลค่าค่ะแล้วก็เอาเข้าห้างสรรพสินค้าค่ะ
ครับแล้วจุดเด่นของผลิตภัณฑ์จากอินทผลัมนี่มีอะไรบ้างครับ
ไฟเบอร์สูงนะคะแล้วก็มีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลธรรมชาติ
ครับผม พี่เมย์เข้าร่วมโครงการ Step in Innovator Network นี้ได้ยังไงครับ
คือเราเห็นในโฆษณาทาง Facebook ของ
อ่า
เอ็น ไอเอ ค่ะว่ารับสมัครผู้ประกอบการที่มี
ครับ
บี ซี จี Model ก็เลยเออสนใจก็ลองสมัครไปดูค่ะก็ก็ได้เข้าร่วม
แล้วก็หลังจากที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยครับได้นำความรู้มาพัฒนาต่อยอดธุรกิจนี้ยังไงบ้างครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ให้คำแนะนำว่าควรที่จะสร้างสตอรี่ตรงเนี้ยให้แข็งแรง
อื ม ครับ
แล้วก็ใช้เวสทุกส่วนนะคะเอามาทำผลิตภัณฑ์
อ่าก็นอกเหนือจากในตัวของ บี ซี จี นะครับ เราได้ช่วยเหลือสังคมในอีกด้านไหนบ้างครับ
บริเวณนี้ไม่มีงานทำซะเยอะเราก็เลยพยายามจ้างงานคนในหมู่บ้านเข้ามาทำงานที่สวนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสามารถที่จะช่วยครอบครัวได้มากกว่าแบบยี่สิบชีวิตเลยค่ะ
ครับ อ๋อ เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ใช่
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับรางวัลจากการอบรมให้ความรู้พัฒนาผู้ประกอบการ โครงการ Step in Innovator Network สร้างผู้ประกอบการด้วยฐานนวัตกรรมปี สอง จากธนาคารออมสิน ที่ช่วยพัฒนาศักยภาพธุรกิจให้มีความยั่งยืน ต่อยอดธุรกิจด้วยโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการนวัตกรรมให้เติบโตแบบก้าวกระโดดครับ ขอขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ที่ช่วยสนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคง และยั่งยืน และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม